สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะ แจงย่างเห็ดคุณชายนะคะ พอดีเมื่อวานนี้แจงได้เห็ดคุณชายมา6ดอกเนาะ วันนี้นะคะ แจงจะตำน้ำพริกเนาะวันนี้แจงทำแค่3ดอกนะคะ เรามาดูวิธี ทำน้ำพริกกันเนาะจ้า เห็ดกำลังจะสุกแล้วนะคะเหลืองแล้ว ว้าวน่าทานมากหอมมากค่ะ
ค่ะการทำน้ำพริกเห็ดคุณชายก็ทั่วไปค่ะ ตำพริกหอมกระเทียมที่เราคั่วแล้วนะคะให้ละเอียดเนาะนี่เห็ดคุณชายนะคะย่างมาร้อนๆเลยจ้ะอุ๊ยยังมีควันขึ้นเลยค่ะพี่น้องน้องแจงก็ยาวๆๆค่ะตำป๊อกๆๆๆนะคะ แหลกแล้วพี่น้องแหลกแล้วจ้านี่แหละค่ะโอ้ย น้ำลายไหลแซ่บไหลค่ะมากไหล น้องแจงก็เหยาะน้ำปลาร้าปรุงรสลงไป นะคะใส่รสดีไปแล้วเนาะจ้ายาวๆอีกรอบค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่ใบสะระแหน่ค่ะแล้วก็ใบอีหยังเนาะผักหอมป้อมหรือว่า ผักชีนะคะเรียบร้อยค่ะพี่น้องตำป๊อกๆๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เนี่ยค่ะ ส่ำนี้แหละค่ะ แซ่บแล้วค่ะเพราะว่าเห็ดคุณชายเนี่ยเขาสิมี รสชาติที่หวานในตัวของเขาอยู่แล้วเด้อค่ะเด้อน้องแจงก็ใส่รสดีนะคะไปตั้งซ้อนหนึ่งแล้วบ่แซ่บก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ๊ยพากไปก็หัวไปบัดนี้พี่น้องจ๋า <laughs> ว้ายบ่แม่นนกจอบเบิ่งแล้วบ่
ค่ะพี่ๆเพื่อนๆจ๋าแจงก็ได้นี่เด้อค่ะเด้อ ได้ แจ่วเห็ดคุณชายค่ะหรือว่าน้ำพริกคุณชายเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า หอมๆแล้วก็ แจงบ่ได้ซิมแต่ว่าแจงก็ฮู้ว่าเขาแซ่บค่ะเพราะว่าเห็ดอันนี้นี่บ่ต้องเฮ็ดอีหยังกับเขาหลายเนาะค่ะเนาะปรุงนิดเดียวเขาก็แซ่บแล้ว มาเด้อมาเด้อค่ะมากินแจ่วเห็ดคุณชายน้ำแจงค่ะจ้าไปแล้วค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะเด้อถ้ามักแจงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแจงหน่อยเด้อค่ะด้วยรักและขอบคุณนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ Thank you all for watching my friends.